ดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีเลยมือนี่น้องพี่น้องบ้าซุกสิไปหาอันพ่อเด็กหน่อยสองคนเนาะชื่อว่าเปียกับเสียเมืนมาแบบถึกว่ะที่บ้าซุกไปถ่ายคลิปเปียเสยเปียเปียหรือเปียเปียเนี่ยนั่งเปียก็นั่งเสียเนาะที่บ้าซุกไปถ่ายคลิปมือนั้นนะพี่น้องถ่ายคลิปเพื่อนแบบเป็นอยู่กระตูบกับอ่าน้องสองคนมือนั้นนพ่อกับแม่เพิ่นไปให้นะ พอดีอันมีปลากระลุงทงนะั้งแคนาดาเนาะพี่น้องเพิ่นฝากเงินมาให้บารสุกปลากระลุงเนี่ยเพิ่นฝากเงินมาให้ให้บารสุก,ก,อก,กส,สองรอยแคนาดาเนาะประมาณหนึ่งล้านสี่แสนนี่แหละเพิ่นมาให้มาซื้ออันผ้าหม่มแล้วก็บมอนหรือว่าหลายอย่างเห็นไหมพี่น้องเป็นเครื่องใส่เทียนัวนี่แหละเนาะไปห้เพิ่นเนาะพี่น้อง,องซึ่งบารสุกกับบุรท่านเนีไปตั้งแต่เฮิร์เติบเลยเนาะเพิ่นฝากมา เพราะว่าบาซุกกันบ่หูจักกับพ่อกับแม่เพิ่นนธนะพี่น้องแต่กับเาท่านเคยเห็นหนาพ่อกับแม่เพิ่นจักเื่อเนาะก็เลยมือนี้เฮาสิไปหาพ่อแม่เพื่อนไปเห็นหนากันเนี่ะเพราะว่ายามกางเว้นเพิ่อนสิออกไปเหตุให้เนาะบอบิีเนาะไปเหตุให้มันยามแรงกังไดยมั่นนะพี่น้องมันกระิเจอกันยากขันสิทามเอาเบอร์โทรก็ย่านเพื่อนบ่มีโทรศัพท์นะพี่น้องก็เลยอ่ามันกระชิยากแน่เนาะเฮาบ่ทานไดนในหูจักกันบ่คืออันพ่อแม่เด็หน่อย6ุกคนพี่น้อง บกไก่ทองคำบอนเนาะอืมออกับบกไก่ทองคำบอนแต่ว่าทางกัญญากดิ์สามกันเนาะพี่น้องทาง,ทางท,า,า,ทางเที่ยวมากันยากดอ,อัอดะนดะีบอร่อยเนาะบะปีเนาะมันเป็นทางแบบคะลุกก,กุกกิกมือนี้กันสิไปถามไอายอ้กับเอื้อแล้วเห็นเนาะว่าเราต้องการอียังอยากได้อียังเนาะบาสุกสีไปซื้อมาใหานะ้เนาะพี่น้องเจอกันสิไปถามซื้อเสียงเฮียงหน้ามาอยู่จากปีเห็ดเบียกยังเนานะแต่วแ่วาเจอกันมีอันพอพอลุกเนาะทางอเมริกาเป็นกัอยากซอยคือกันนี่แหละ เพ็่นมาเพื่นโทรมากแซดมากบอกว่าเอออยากซอยอยากซอยอยากซอยมุงลังค่าแล้วก็แอบเอนาะพี่น้องแต่ว่าบาสุกเกะบอกเพื่อนมาเดี๋ยวร้านไปเบิงนะเบ้งก่อนเนาะไปถา้าเมืองก่อนว่าอยากเบิ้งค้นก่อนนะพี่น้องว่าเป็นคนเป็นคนแนวดเออเป็นตาหนาซอยเลืออ้อโบนี่ว่าเป็นจังไนเขาก็ต้องไปเบิ้งกันก่อนเนาะพี่น้องเขาบ่ซอยเลือหา้หามเนาะไปะพี่น้องขัดแยงกัไปเจอกันยุบบานหัวผู้เลยเนาะพี่น้องเนาะบ้านหัวผู้เมืองสนะสมบูรณ์แขวงจำประักิ์พี่น้องเลย แหมเดียวกันอืมแขวงเดียวกับบ้านบ่ตอนนี้บ่าสุกกำมาแ้วเนาะเอาไปใส่น้อนั่งอยู่ไสน้อทางขึ้นขึ้นงเฮือนก็ได้ล่ะไปให้สิถ่ายคลิปไปให้เพิ่นเบิ่งนั่งเปียนั่งเสียแล้วก็พ่อแม่เพิ่นเนาะอันนมีผู้ใหญ่เพิ่นสิซอยเหลือนเดี๋ยว่อยสิเอาบะบีจจะขึ้นไปก็ได้บขึ้นต่อเจ้าไอาก็เบื่อแล้วขึ้นไปเทงไปนั่งอยู่นนํากัน การสิร้ยินเสียงเขาอ,อันนี้เนี่ยพราะว่าเดี๋ยวเขาใส่ไหม้ดีกว่าน้อจังเสียอันนี้เน้ะบอบิเนาะอ่ะบอบิจะจับอันนี้มันได้มันสีรู้แต่มาขึ้นมานกันั่งนั่งกีนีนน่นาลาปินนาสะกล้องวะเออแล ซื้อพ่อเจ้าได้ซื้อเลยซื้อนกไอพ่อันก็เปนกเนาะอันนั้นสิมาถามอันนั้นมีผู้ใหญ่ใจดีเพิคนยังอยู่ว่าแบบเป็นเครื่องนี่เครื่องแน่อันนี้นี่เครื่องแน่สะอาดอยากได้ยังอยู่บ่อฉันจะซีเนาะเดี๋ยวได้คอยชิดจะง่ายมหออกจากนี่แต่ว่าเนาะนั่นบ่ จะจะม่อย oh. ู่นี่เพิ่งเหรอบอเอาใหญ่ใหญ่ออกมาอยู่นี่จังปีละใหออกมาอยู่ไห12ปี12ปีหรอวะใหญ่ออกมาอยู่นี่เนี่ยามันแมันบจกแม่ัลโหลดูสามคนเอ้าสบายดีเนตี้สบายดีกล่องทั้งไหนเนตี้นันพี่พี่ บ่อไอ้เลยถ้าถ <t> ึงมหาตัวเรื่อยๆอยู่ได้หนิเนอเอื่อยแล้วมาสิถือไพ่ผ่าไอ้คอยเลยมามาสบายดีก่อนนี่มามายืนอยู่ผีสองคนนี่เออมานั่งอยู่ผีเดี๋ยวเดี๋ยวบ่อไอายเด้อน้าบ่อายดอกไว้เนยไอ้มาถ่ายเรื่อยๆใฮงอันนี้ได้ไปไอ้บ่อม่งดังกฤษซีให้ได้มามานั่งเสียนั่งเสียยังเินอยู่พี่น้องเออโอ้ยดีใจพะแม นดีใจเมื่อน้ให้เงินปัญหาสิบพันเห็นอยู่ห่ะเห็นอยู่หะหอยู่่ะันมานหน้าผู้ให่บนเอมากดจอยบนใหญ่มันเท่ากมากเมันเห็นอยู่นเดียมันเห็นอยู่ใส่เขาเห็นอยู่ใส่บาคนเียมากกับเงินหั่วัมองนอดมันแบบมันใหญ่ไม่นจะจักอายเนาะแม่ มได้อยูนะเฮียนดูแบบมันอยู่ได้มันไม่ีดแบบเขาเฮียนเองกมามันแบบว่าเขาเฮียนเหียนเ็ดแยกมีแต่เห็ดหน้าเอาปเหน้าอย่างเดียวเหน้าอันนี้ง่วอยางพูดโอมีง่วอยู่บ่บบของเจ้าเองขนาเจ้าเหียนนะมันมีย่างเลยโอแบบแบบว่าโตเป้าเลยนะโตเป้าออกมาเนี่ยก็ะแม่แต่ว่าท่านมีมุ่นเป็นของตัเองนะ เคยมาหาขึ้นเกย์นอคู่คนในเบิร์ดนี่จะมาหาขึ้นเกย์มาหาเงินนะครับมาอะไรพวกนี้สภาพจะเอาหอยอะไก็ได้เนีแบบว่าเอือย์เราหันอยู่อยู่บ้านนั่งเอือยบ้านเกิดจ้ะงเงีอยู่บ้านแกงเงีเนาะแล้วมาเอาผัวอยู่บ้านหัวผู้แล้วก็มาอยู่หนีไมาอยู่กับผัวเนาะเพี่อนผัวอันนั้นเป็นว่าเป็นอยากอุปถัมมสองคนนี่เล็กหน่อยแบบว่าอยากส่งเฮียนนะจะมาพี่เบิร์กขอเสบ่าวดีดีไว้จะว่าอยากได้ย่ดขึ้นการศึกษานะ ผีแมานั่งพีมาพีมานั่งพีเปียเสียมันมานั่งแต่อายพีไปเออมานั่งมาต้องอายสบายดีก่อนี๋ยวพอลุงเพิ่นสีอุปถัมภ์การศึกษาหน่อยนบนบสบายดีไป่ต้องเินไหสบายดีึ้นด้วนี่สบายดีว่าสิไจะจะต้องเฮียนเลยวนี้เสเปยเียจะต้องเฮียนสบายดีเลยเด้อ ไปไดผ้าผ้านองเหวอหาลูกปลาคือสบายดีนะครูเฮ็ดคือสบายดีไม่ขู่นะแม่คือจะเปล้าได้มาดิได้ก็บแบบกินเหลากินยาอยู่่รดบริกกินทะมีเินมีคบหมูกินหลากินยาหมูส้ดบ่ิ่าวมาตดเหลาตหยังฮาบด้ติดติเนาะ มีแต่สูบยาธรรมดาเนาะยาสูบอย่างงี้ยาชอบยาเบื่อเข้าอย่างเนี้ยอย่ามาติดเหล่าติดยังนะบ่บไว้ขนมเงินหมูชิ้นกินนะหมูที่กินได้บอกว่าขันแบบว่าขันกินติดเหล่าติดยังเพิ่นกับบวอยากซ่อยนะแบบขันเออย่าว่าเป็นคนบอดีนะเออบุญจักกันแบบว่าเขาก็แจ้าสินเจ้าอีเต้ด้วยบุญจักสีย่างหา กับอะไดูกินนะคือสีแ้วบมกอยยนดูกินนะหันเท่าแบบเป็นคนดูคนยังหันเพื่อนกับยักซ้อยอยู่่ยูบ้านข้ามบอลขอยกับไปซอยไอวินหูจักบ่คอกับไปซอยเล่าทกคนอ ไปเปเลาะซอยแบบว่าขันมีค้นไหนแบบว่าเป็นตะซอยขันว่าเป็นคนดีแน่ขนะม่อยนะมเ่นั่นแหละาหน้นัว่็นเรับาเาเะแล้าใส่โทรศัพท์อยู่บ่ใส่โทรศัพท์อยู่บ่เอ้ยแบบว่าเวลาเขาอยากโทรหาขนะเบอร์โทรไปยังขันว่าชิโทรเบาเบียกนะเอาเบอร์ข่อยในรุ่นนั้นเด้อ นานสิโาบท่านบอบอกบัดย่ำคอยสีโท้มากสีนัดคอยสีซื้อคล้องมากนะอย่าจะบริยเพื่อนนะเจุ้ดเบอร์คนแค่เบอร์จายเข้าไปกจา็โอ้เอาทสามกล่าวยอสีกดเอาเบอร์อยากได้ยังเป็นพิเศษู่บ่เครื่องแบบใส่ในอันนี้นะเป็นหมอแหแกกระโปงนเครื่อนขัวอันนี้อบกห่มกระปอกระปุ้ย ่ไม่ได้เธอส่แบงตงหางหน่งเธอส่แบงหงเยอีกหน่งโนอจัไปลแค่ไหนใส่ซ้ำเามิก้อนนี่แหละเ้าบะมี่าก็ใสซำนี้ส่ซำเขากินเนาะ่ฟัวเ้าสิบอรห้าหลอทน่หมนะอยากได้ยังก็บอกด้อยันนะนี่ฮะคอยสิคอยจะไปซื้อนะอย่างมันรากนเราตื่นใจเราพูดใหญ กะฟุ้ยบ่ไม <p uss ASE ori> ่ทราบนะวะอืมกะสิมีประมาณนี่นะถ่าย้็เบืลอแล้วเนาะแล้วแต่ออันเป็นเครื่องอันนี้แล้ก็อยากได้ล์แว่าเป็นพอพอห่มเนาะตั้นกระสอบกระซีเนา้องเหรอแต่ว่ามีหนาบอลซุกสิบไปห้าหล่อสื่อเครื่องที่เบืลอแล้วอยากได้อันนี้เป็นพอห่มเป็นถั่วเป็นบ่วงอันนี้อันนี้อยู่บ่เป็นซากเป็นยังงมีพอลุ่งอยู่อ่าเมื่อเนาะเนาะคนอยากจอยเรือถึนเห็นบอสุกมาถามคือกันเนว่า อย่างสื่ออุปกรณ์อี่ทีเบิสทรายนะบาซูกเสียหายอ้ายเพื่นเทศเองเนาะขันทะลุเ่านี้นเอเนาะเะเ่อเองได้อิัว่าเป็นต่อชาวตอกยังนี่นะตัวพงศงทนกิจเองแหมปอกแหมฟ้ากรัวนี่นะคูเปือกเบสทรายอยู่รอบหน้าใหม่เบทรายอยู่รอบหน้าใหม่แล้วเหรเนเดียอะไรอยู่ะเอาภาพมีเทียกะไรภาพมีเหียที่แบบไรเมลี่ยมันขนาดบกเขาขนาดบกเขาจ้ะ ท่าได้ยุ้ย่่านท่ครับขนา่เป็นเบิ่งางหน้าอามาเป็นถ่ายมาทั้งอนวิดกันู่บ่ยังวิเลยมากง่ายิกันเยเนาะกาีกับเงื่อนไอวินกาศีน้อยกับเพิ่นไอวินจำกันเพือนสะอาดดีเมื่นค้องดีอยู่รวาเห็นมา ตกงานนะเป็นเยันท <Yeah. S 1> <N> ์เมตตาะแต่พักดาทำความสะอาดอยู่แต่ประมาณนี้เด้ออไอเอือดเด้อมาถามเบิรงซื่อเนี่ยพวท่านในหัวแจ็คกับเดานะเพราะบอร์แจ็คสื่อคล้องมาเป็นไงสื่อคล้องแล้วนี่เนาะพี่น้องเนาะคือเพื่อนเล่าทั้งลุ่มเนาะพี่น้องมาเมื่อนี้ก็มาซุกมาถามซื่อว่าเอือยทำไมเราอยากได้ยังเนาะ เป็นคลองสเหฉันผัวกับทั้งลุมทั้งยังเป็ดไก่กับบะหมี่เหลียงวะนี่ประมาณนี้เป็ดเป็ดไก่เป,ไเป็ดนังจะก,ก็เอออะไรขอยืมทรามดินตัวนี้กับเป็นดินเจ้าบ่ดินหญ้าบ่าาโอ้นี่ปะงั้นน้อยอยู่นี่นี่แต่ว่าโอเขาอ,อยู่ดินน้ำเหล้าอือมโอ้

ทางเบือกนี่เป็นสัง่งกระซิทางเบอกนั้นเป็นนั้นนี่เนาะพี่น้องน้องบาสุกอันนั้นถะ่ายนะนะคลิปตอนต้นคลิปมันบ่อยากดังภาไในเนาะก็ขึ้นเสนะียงร้อ,องมาแบบไมแต่คือครเรอือยเล่าหันอ่ามาอยู่นี่จักปีเลยเอือย12ปีเนาะมาอยู่กับปวแบบว่าเอือยเราหันยุบานแกงเน่าแล้วก็มาเอาปวาอยู่บ้านหัวผู้นะแล้วก็มาอยู่น้ำปวเลย แ้วก็ดินอยู่น่นแมนอ่าดินห้าเนาะดินไม่ห้าเนาะโอ้แล้วก็มาอยู่กับอันนี้ใหญ่เฮือนมาอยู่นี่ส่วนอาชีพแ็แมนมีแต่ว่าหับจ้างขายมันเอ้ยหับจ้างดก,ม,งกมันเห็ดยังกับเห็ดแม่นบ่แต่ว่ามาแต่เขามาแต่มีเียเห็นนเาาดเถนะเนาะโอ้โบมีหน้าบบมีให้เป็นของตัวเองเนาะสื่อข้ากินสื่อทุกอย่าง เดี๋ยวสีเบิ้งก่อนสีเบิ้งว่าตันเแทากับสีซื้อเขาา่ามาให้น้ำเป็นข,ออขา้นาวศอกข้อซานอะไรกับข้อคุ้ยเนาะข้อกับขุ้ยข้อข้อ,อหม่มประมานี้เนาะมีลูสามคนผู้หญิงสองอะไรกับผู้ชายนี่แหละผู้หนึ่งเนาะอยู่ร่วมกันเป็นหาคนแมนบ้าเอย๋ยอยู่หาคนเนาะตัดสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย อ่าสิมเงอเนาะกับบอบีเนะาะกิีลถมาทางนี้เนาะสำหรับเคสนี้เนาะพี่น้องบ๊อซุกอ่าจีซีซอยเรือกะนอาจะเป็นเรื่องการแบบว่าอ่าการใช้ชีวิตนะพี่น้องให้ชีวิตมันดีขึ้นเนาะห้าปเน้นไปซอยเอาเงินเอาข้ามไปให้ได้พี่น้องนี่แต่แบบว่าสื้อของสื่อยังแต่ากามุ่งลงังคาให้แต่แอมเพื่อนให้เนะาะแต่กสืแบบว่าให้เพิ่นปลูกพังเนาะบอบีเนาะเพราะทางขางเพื่อนเพิ่นมีเออมีสวนแต่กห้องนำ้ำเนาะ อันนี้ว่าเพิ่นอยากเลี้ยงไก่เลี้ยงยังบาสุกัสิสือเป็ดไก่ไปให้เพิ่นเลี้ยงเนาะเพราะว่าเออกาสิยาคือเก่าที่น้องเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เพมีเขา <c oughs> เพามีเขากินเนาะพี่น้องเดยวเบิ่งกันไปก่อนเนาะพี่น้องนะเนาะไอ้ามเอือยแล้วเนาะว่าเราอยากได้ยังแต่ว่าบาสุกสิมาบ,บอกเอฟซีว่าอ่าสำหรับคนที่อยากซอยเนาะเห็นแล้วว่าอีตนนะ่ะเนาะพี่น้องกะให้เบิ่งไปก่อนเด้อพี่น้องบอกเผาว่าอยากซอยนะเพราะว่าตอนนี้ันมีคนซอยมาแล้วเนาะก็คือ ป่ากระลุงท่านแคนาดาเนาะล้วกาอันพ่อลุ่งท่างอเมริกาเนาะพี่น้องพนมาซิโมงล้างค่าแล้วก็แอมเพื่อนให้น้องพี่น้องเนาะอ่าบาซุกอยากให้เบิ้งไปก้อนเนาะพี่น้องเนาะเบิ้งหัวจักเอือยก็อายราไปอีกก้อนว่าอ้ายก็เบื่อแล้วเป็นคนจังไรฮนาพี่น้องเป็นตาซอยอีรีบอเนาะตาเที่เบิ้งเข้ากับย่างบ่าท่านในหัวจักกันหะนาบ่าท่านในหัวจักว่าเป็นคนจังไรเนาะควอมเห็นกันเถื่อแหลกเนาะพี่น้องเนาะ นี่อ่านสิไข่คัวแต่น้อยอืมมียังกระตามเข้าห้องวบาอออกกไดเอาอันนี้ก็ไดเนาะพี่น้องบาสุกอยากให้เบิ่งไปก่อนคือขั้นตอนแรกบาสุกสื่อเครื่องใส่ในเฮื่อนคั้วนี่แหละเป็นแบบผ้าห่มยังแล้วกับกระพอกระพุยเนาะแล้วแต่บาสุกสื่อตามจํานวนเงินที่ปะเป็นไหมากันี่สองรอยแคนาดาเนาะหรือประมาณหนึ่งล้านสี่แสนกีบนี่นะพี่น้องแล้วก็ส่วนมุ่งลังคาหรือว่าแอมเพื่อนกะ ถ้าเบิ้งทั้งพอพอลุ่งทั้งอเมริกาเนาะพี่น้องเนะาะว่าเพิ่นสีวว้จังไรฮะนะว่าสุกกันยังประเทศไหนอันนี้เนาะแต่ว่าให้อยากให้เอฟซีเบิ้งไปก่อนเนาะพี่น้องโม่ฝ่าวโม่ฝาวอันนี้ร้ายเนาะเพราะว่าตามเคสที่บาสุกเคยซอยมากก็คือหลายๆกับมีหลายบอลเนานะเป็นกับเห็นแต่ในหน้าจอฮะนะกับเป็นกับฝากมาโหลดนะนะกับอยากให้เบิง้งกันไปก่อนเนาะพี่นอนะ้องเนาะจั้นๆคลิปนี้บาสุกกับจิตจบเพียงสำนีเนาะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าถ้ามากก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาซุกเนาะมืออื่นบาซุกจะไปซื้อของแล้วก็นจะจับมือฮื่อเนาะสิโทษไปหา,าเราแล้วก็น,นัดกันเนาะแล้วเอาของไปให้เนาะพี่น้องเด้อเ<ด>จอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย